เฮ้ยนี่มันทะเลทรายเราหลงทางแล้วครับทุกคน เอาล่ะ ตอนนี้เราต้องหาหมู่บ้านให้ได้ เฮ้ย แห้งแล้งมากที่สุด ตอนนี้แห้งแล้งที่สุด ตายแล้วบัดนี้เราหาทางกลับก็บ่ได้บัดนี้ โอ้โห นี่เรามาอยู่แดนทะเลทรายทุกคน จะเห็นได้ว่าสภาพแวดล้อมนี่แห้งแล้งทุรกันดารมากคักน้ำก็บ่ค่อยสิมีใช้ครับทุกคนก็สิเห็นเอ้ย เห็นอะไรแวบๆอื้อหือต้องไปดูละงานนี้ อื้อหือขอให้เป็นภาวนาหมู่บ้านนะฮะ ขอให้เจอหมู่บ้าน ว่าเลยไม่ผิด หมู่บ้านจริงๆทุกคนเฮ้อเฮ้วู้ลุง มีใครอยู่ในหมู่บ้านนี้ไหม ผมหลงทางจึ๊บ โอ้โห มีการเพาะปลูกพร้อมครับทุกคน แต่ว่าในเขตเอ่อทุรกันดารหรือเขตแห้งแล้งนะครับเนาะสิมีการปลูกพืชหรือเอ่อเกษตรสิบ่ค่อยหลายครับ <coughs> ครับทุกคน เฮ้ย พูดผิดพูดถูกนะฮะเรา ไอ้ฝั่งนี้จะเป็น เอ่อ น่าจะเป็นห้องแบบชลประทาน เออ ชล <laughs> ชลประทานนะนะ ชลประทาน เกี่ยวกับพวกน้ำพวกหยังเนาะครับเนาะ อื้อหือ ลุงลุงมีใครอยู่ไหม ผมหลงทาง โอ้โห ลุง วันเนี้ยโอ้โห อากาศแรงมาก เราจะทำงานทำอะไรให้มันผลผลิตขึ้นอ่ะ ไอ้หนู คือผมว่านะ อากาศอย่างเนี้ยเราต้องขอฝนอเดะใครอ่ะ เออลุงครับ ผมหลงทางครับ หลงทางเหรอ อ้าว ไม่สนใจเราอีกทุกคน ไปแล้ว โอ้โห ไม่มีใครสนใจผมเลย เฮ้ย ผมหลงทาง ไม่ใช่ล่ะ ลุง ผมหลงทางจริงนะ อ้าว อะไรเนี่ย หลงทางเหรอ ถ้างั้นก็อยู่บ้านลุงไปก่อนก็ได้ อุ๊ย จริงเหรอ อุ๊ย จริงๆนะไอ้ลุงพูดจริง ลุงพูดจริง โอเค โอเค แต่มีข้อแม้นะ อะไร สร้างพีระมิดให้ลุงสักหลังสิ ฮะ สร้างพีระมิด
Easy go.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะเข้าสู่เกม Minecraft นะครับเนาะปาดหลงทางมาทั้งที่ก็ได้มาพ้อหมู่บ้าน ขนาดอยู่ในขนาดอยู่ในหมู่บ้านแล้วเนาะครับ แบบบึ๊บชาวบ้านยังมีข้อแม้ให้เราไปสร้างพีระมิดครับทุกคน โอ้โห งานนี้เขาต้องลงทุนสร้างพีระมิดให้เขาครับ พีระมิดนี่ในความเป็นจริงนะครับเนาะมันสิตั้งอยู่ประเทศอียิปต์ครับและสิมีสามพีระมิด พีระมิดใหญ่สุดเขาจะเรียกว่าพีระมิดกูฟูนะครับเนาะที่เป็นหม้องเก็บพระศพของฟาโรห์ครับแล้วก็สิมีสมบัติ ปัจจุบันนี้ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศอียิปต์ไปแล้วครับ แล้วก็สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างนี้ได้ถูกนำออกไปไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์หมดแล้วครับหม้องนั้นก็สิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิพาทุกคนมาสร้างพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดให้แก่ชาวบ้านคนนี้เพื่อใช้เป็นเก็บสินค้าเก็บอาหารครับทุกคน เอาละเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาละครับหลังจากเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองปัจจุบันแล้วนะครับเนาะเรามาเลือกวัตถุดิบกันเลยดีกว่าว่าการสร้างพีระมิดของเรานี่ต้องใช้อิฐต้องใช้อิหยังจักก้อนแหน่ครับ เอาละฮะ อิฐที่เราต้องใส่ก็จะเป็นพวกอิฐแบบนี้ครับทุกคนอิฐแบบใสบ่ต้องมีลายลักษณะเอ่อลักลาย ลายลักษณะอักษรเนาะครับเนาะ แต่ว่าซุมพวกลายที่มีลักษณะอักษรนี่เราใส่ในห้องโถงข้างในเนาะครับเนาะเพราะว่าภายในพีระมิดสิมีการแกะสลักรูปร่างลักษณะอักษรอียิปต์อยู่ครับ เอาล่ะ พูดอย่าพูดพร่ำทำเพลงเรามาสร้างเลยดีกว่าเราจะสร้างอยู่จุดนี้ครับทุกคน การสร้างครั้งนี้ก็สิมีระยะเวลาดูนิดนึงนะครับเนาะผมผมก็สิตัดคลิปตัดตอนไปเรื่อยๆครับทุกคนเอาละฮะ ขั้นแรกของการสร้างพีระมิดครับทุกคนเราต้องสร้างเป็นสี่เหลี่ยมครับทุกคน แต่ในความเป็นจริงพีระมิดนี่นักวิทยาศาสตร์ยังบ่สามารถอธิ อธิบายได้เนาะครับเนาะว่าเขาสร้างได้จั่งใดเนาะครับเนาะเพราะว่าหินแต่ละก้อนมันหนักหลายตันครับ บางคนก็ว่ามนุษย์ต่างดาวสร้างบางคนก็ว่าเอ่อเป็นทาสรับใช้เป็นทาสในยุคนั้นสร้างห่าลางคนก็ว่าเป็นพวกเอ่อ ชน พวกคนงานที่ร่ำรวยเนาะครับเนาะได้ค่าจ้างที่ดีพวกเนื้อพวกนมนี่คือค่าจ้างของคนงานเนาะครับเนาะ มาสร้างให้กษัตริย์แล้วก็ยังบ่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สิบันทึกไว้ว่าพีระมิดนี่เป็นผู้ใดสร้างไว้เนาะครับเนาะ ขั้นแรกเราต้องสร้างมุมมันนี่ก่อนนะครับเนาะ ขั้นแรกเราจะสร้างอันน้อยๆก่อนครับเราจะสร้างแบบตามแบบของประเทศอียิปต์เลยครับสร้างมุมน้อยปึ๊บแล้วก็สร้างอันใหญ่ต่อมาแล้วอันใหญ่ที่สุดก็จะสร้างแบบมโหฬารไปเลยครับ การสร้างของพีระมิดครับเราต้องสร้างแบบเอ่อ ฟึบมาสิเนาะ ชึบนี่ครับทุกคน จะเริ่มเป็นพีระมิดรูปร่างแบบสวยงามแล้วครับเนาะอันนี้พีระมิดเราสร้างไว้ให้ชาวบ้านเก็บของเก็บสมบัตินะครับเนาะเพราะว่าจะเป็นพวกเอ่อข้าวพวกน้ำหยังสามารถเก็บได้เลยครับผมสิสร้างให้หมู่บ้านนะครับเนาะ ตอบแทนค่าตอบแทนที่ผมหลงทางมาแล้วชาวบ้านก็ซอยผมมีคนหนึ่งซอยผมไว้ เอ๊ะแต่ว่าพีระมิดมันก็สิทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าวะอันนี้คือเกิดการผิดพลาดครับทุกคนเอาละครับเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยทุยเอาละครับเรียบร้อยแล้วครับทุกคนโอ้โหสวยงามอลังการอันนี้เป็นเพียงพีระมิดย่อยๆเองนะครับเนาะเข้ามาสร้างพีระมิดต่อไปกันเลยดีกว่าพีระมิดต่อไปผมจะสร้างเป็น ใหญ่จักหน่อยใส่ใหญ่จักหน่อยนะครับเนาะแต่ว่าอันสุดท้ายนี่ต้องใช้เวลาโดนสร้างแบบใหญ่ที่สุดครับต้องหาพื้นที่ครับทุกคน หลังจากตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยครับเฮาก็สิมาสร้างมอง มองใดว่า ฝั่งนี้ก็ได้แล้วครับนี่ นี่ครับฝั่งนี้ก็ได้โอเคครับตัดจบไปก่อนนะฮะ